สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้ครับ คุณคิดว่านี่คือ map อะไรครับ คุณไมแมนหรือว่าปัจจุบันนี้ชื่อว่ายูชุตะแล้ว
อ่า เป็นแบบแนวต้อง กำจัด คุณฟานาฟนะ น่าสนุกน่าสนุกใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วมันน่าสนุกมากเลยคำถามก็คือ มันต้องเริ่มจากตรงไหน
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ใช่แล้วสิ่งที่ผมพูดไปมันคือเรื่องโกหกจริงๆแล้วเราต้องวิ่งหนีมัน
ฮะแต่ว่ากดไปดูอย่าลืมว่า กดติดตามด้วยแล้วกันนะติดตามกดไลค์ ด้วย แต่ว่าเมื่อกี้มันคือตัวอะไรล่ะฟ็อกซี่เหรอ
แย่
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน
และอีกอย่างนะ คุณแบบนี้มันวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
ใช่ฟ็อกซี่ในใน
กูอยู่ห้อง
ในเกมมันวิ่งเร็วอยู่แล้วอ่ะเอาจริง
อยู่ห้องควบคุม แต่นี่วิ่งเร็วกว่า
แล้วก็ แล้วแล้วตอนนี้คืออยู่ไหนเนี่ย
เองต้องหาห้องแผงควบคุมเพราะกูอยู่ห้องแผงควบคุมกูกำลังเฝ้าดูอยู่
เอ๊ะ อันนี้คืออะไรห้องน้ำเหรอเฮ้ยห้องโรงอาหาร
มาอย่างเนี่ย
โรงอาหารมันคุ้นๆอ่ะ โอ้ชิก้าชิก้า
ที่กูเห็นแล้ว
ชิก้าชิก้า เหมือนเหมือน อ๋อเห็นแล้วห้องใส่ควบคุม
เข้ามาเร็ว
นั่นไงชิก้า
ไอชิก้า
พี่ชิก้า เป็นไงล่ะครับ
ลองเปิดประตูให้มันเข้ามาดิ มันไม่มาหรอก
มันมา พี่ไม่มีดื้ออ๋อแล้วก็หลังจากนี้ไประวังหูดับนะครับ อย่าลืมเอ่อลดเสียงด้วยครับบอนนี่บอนนี่เมื่อกี้ มันไปแล้วเมื่อกี้ ระวังระวังชิก้าระวังชิก้า
เพิ่มมา
ชิก้ามาชิก้ามา
เปิดประตู เหี้ย
วิ่งละวิ่งละวิ่งละ ไปที่ห้องน้ำ
เป็นไม่น่าจะหมด
ชิก้าชิก้า เฮ้ยมึงเข้าห้องน้ำ
กูโดน แปลว่ากูขี้อยู่
เหมือน
รู้ไหมแบบนี้อ่ะเป็น
เอ้ย
เป็นแบบเป็นแบบที่มีมีมที่สุดเลยเว้ย
เดี๋ยวเข้าโซนอาขีดเดี๋ยวเข้าโซนอาขีด
กูอยู่ไหนกูอยู่ห้อง อยู่ห้องแผงควบคุม มายัง
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกอ่ะ
กูเห็นชิก้าวิ่งไล่ใครวะ
โอ้โดน นี่มันต้องควบคุมแล้ว
เออ เออแบบนี้แบบเดียว อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันปามันปาคัพเค้กคัพเค้กเข้ามา ฟ็อกซี่
เขาที่อยู่
อ้าวโอ้มัน one shot เลยเหรอ มัน one shot เลยโอ้ย มันเกิดมาใน arcade เกิดมาใน arcade ไม่รู้แหละ
โอ้ย ที่ไปยัง
ฟ็อกซี่มันตามเราไปเมื่อกี้เอ้าวันนี้ก็เกิดเหรอ
ใช่
เสียงเสียงประตูเสียงประตู ฟ็อกซี่ ชิก้าชิก้าชิก้ามันปีนมันปีนมันปีนโต๊ะได้มันปีนโต๊ะได้ เข้ามาในอาชีแล้วผม จังหวะนี้
มาไง
stamina จะหมด เฟดดี้ครับ พี่เฟดดี้ ช่วยปกป้องผมจากเรา animatronic พวกนี้ได้ไหมครับ ได้ไหม ถามว่าได้ไหม
Help me
อยู่ไหนอยู่ไหน เอ็งมาหลบใน arcade ดิมันไม่มีตัวอะไรเลย มาหลบใน arcade ดิ อือโออือเฉียสองตัว มาหลบใน arcade มาหลบใน arcade หืมฟ็อกซี่ตามฟ็อกซี่ตาม เฮ้ย ฟ็อกซี่ไม่ตามเลย
กดกับฟ็อกซี่
ชิก้าชิก้าชิก้าเดอะชิคเก้นชิก้าเดอะชิคเก้น
ชิก้าโอ้โหชิก้าโคตรโหด
วัน
เฮ้ยมึงใคร
วัน ไปฝั่งนี้ก็ได้
กูอยู่ห้องของควบคุมอ่ะ
มันมันให้เราเข้าไปทีเฟดดี้เฟดดี้มันมาเฟดดี้มันกำลังมา เฟดดี้มันกำลังมา
Now, no. Oh, that there isn't helping either of us.
เฮ้ยออกมาเอ้ยไอ้ไอ้จะปิดทำไมเรา ออกมาดิไอ้ปรสิต ไอ้ลากลากมันออกมาแล้วก็ปิดประตูอ่ะ มันออกมาดิเออ มันไม่ออกมาดิ
What's that you say?
มา
You didn't.
มาดิ อย่าปิดประตูดิมันอยู่ข้างในเนี่ย
อย่าอย่า เฟรดดี้อยู่ ใช่ไหมน่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีตัวอะไรอ่ะขอดูหน่อย ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี
ชิก้า อืมชิก้า
ไม่มี คือไม่มีที่ เออลากมันออกมา
เอาไว้ไม่ออกไปดิ
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่
I bet you didn't expect me to show up, did you now?
ไอ้เฟ รดดี้ไปแล้ว เอาไงครับพี่ออกไปดี เฟรดดี้มันไปแล้วนะ
ไปที่ไหนเรา มันอยู่แค่ประตู ไม่มันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้โหมันไม่ไป
อ๋อต่อไปต่อไป
มันเกือบมาแล้วเมื่อกี้ฟ็อกซี่มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ ออกไว้เนี่ยปรสิต
จับ จับมันกินเลยได้ไหมน่ะ
ไม่ได้ดิมัน
You wake up.
เป็นคัพเค้ก
ฟ็อกซี่ไปแล้ว
Remember, friends are forever.
ฟ็อกซี่ไปแล้ว ใช่ไหมวะ
เออ ออกมาดิ ไอ้วันออกมาด้วย เย้ หัวร้อน เอืองมาแล้วมาแล้วรีบเข้ารีบเข้า วิ่ง ว้าเป็นไงล่ะไอ้ ปรสิตเวน
Hold your breath.
โอ้ยไม่ยังเข้ามาได้อีก โอ้ย มาแล้วไปอะไรอย่างนี้ นั่นไงเจอฟ็อกซี่เลย
บอนนี่หายไปไหน
ไปอาเขตดีกว่าอย่างนี้
I
ไปนี่ไปอาเขตดีกว่าทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่
did you now?
บอนนี่บอนนี่ บอนนี่
Here I come!
เสียงเสียงฟ็อกซี่เสียงฟ็อกซี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ตายกับเฟรดดี้เออ
มันอยู่ในห้องมันไม่ยอมออกมาเลย
และและเอ็งจะเข้าไปทำไมอ่ะ
ให้กูอยู่อาเขต
อาเขตนี่แหละปลอดภัยเชื่อเรา
กูเปิดอาเขต
เราเราก็อยู่อาเขตเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไม่เชื่อ
เห็นแล้วเห็นแล้วเราอยู่อาเขตเนี่ย
ไม่มีตัวอะไรตามมา
Be a good time to hold your
ลองดูเว้ย
เสียงอะไรวะ
ฟ็อกซี่อยู่ข้างหน้าเองแล้วต้องขอจากเฟรดดี้หรือเปล่าวะ
ฮะ
แล้วแบบขอขอให้เฟรดดี้นี้ไปหยุดไปหยุดพวกมันอ่ะ
I bet you didn't expect
เสียงอะไรวะ
เออเออ
me to show
เสียงเฟรดดี้เสียงเฟรดดี้
Did you now?
มันมันอยู่ไหน ฟ็อกซี่ไปยัง
ซี่ไปแล้วฟ็อกซี่ไปแล้ว มันอาจจะหลบอยู่แถวนี้ก็ได้ฟ็อกซี่ เฮ้ยแล้วไงว่าแล้ว
หลบอยู่แถวนี้ ผมก็ไปดี
รออยู่เนี่ย
เออ เป็นดีมา ชิก้า
stamina ใกล้หมดแล้ว
วัดนี่
ฟอกฟอกว่า
กระโดด วิ่งดีรออะไรล่ะ
โอ้ ยเฮ้ยโดนคัพเค้กโดนคัพเค้ก อย่างนั้นคัพเค้กมันก็ออกมาแล้วอ่ะ กาได้ชิคเก้นลงนะ โอ้ไฟดับ
ฮะไฟดับอ่ะ
เออ ไปติดแล้วไปติดแล้ว พุ่งไปเลยรีบพุ่งไปเลย เกลียดไอ้โอ้
แต่ฟ็อกซี่ชัดวะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไง
ทำไมเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แล้วกู แล้วกูอยู่ใกล้สุดไง ตัวนี้มันวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
เออเออเออ เฮ้ย
มันเป็นฟ็อกซี่ร่างโหดที่สุดเลย บอนนี่บอนนี่
เดี๋ยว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  โวยมาแล้วตอนนี้ ไอ้บอนนี่ ชิก้าเอ้ยดูชิก้า โอ้โหสี่อะไรมันจะเร็วอะไรขนาดนั้นติดตายต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ ตอนนี้คือ stamina ไรผลแล้ว อินได้ตลอดเวลา
แต่ว่าตอนกูอ่านอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงเองเว้ย
ตอนนี้สัมผัสได้ว่ามีตัวตามหลัง นั่นคือฟ็อกซี่
ระวังระวังระวัง
วิ่งมันไวมันไววิ่งไวมาก อุ้ยอุ้ย อ
เฮ้ยถ้า
ี
ถ้าเกิดว่าแกถ้าเกิดว่าแกอัดอ่ะมันจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลยเว้ย
ไม่เป็นไร ไปตายแล้วตอนนี้
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีตัวไหนอยู่ในห้องละ
ไปตายแล้วตอนนี้
เฮียละโอ้โห
แล้วทำยังไงถึงมันจะชนะ บอนนี่อยู่ตรงนี้บอนนี่อยู่ตรงนี้บอนนี่อยู่ตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
เวดดี้ก็ด้วยชิก้าอยู่ข้างหน้า อ้า
ฟ็อกซี่อยู่ไหนวะ
สี่ที่เราเมื่อกี้มันกำลังตามตามตามติดชีวิตอยู่
เออ
โอ้ย เราต้องตรงกัน แต่ว่าหลักๆอ่ะ
อุ๊ยมึงมาจากไหนเนี่ย
โอ้ตายอีกแล้ว เฮ้ยเราตายสลับกันเว้ยดูดีเฮ้ยพวกนี้ ดีดีชิก้า บอนนี่ มาครบ ฟ็อกซี่เร็วฟ็อกซี่เร็วฟ็อกซี่เร็ว ทำไมปิดประตูได้ไหมปิดประตูปิดประตูไม่ได้
รอกูด้วย
บอนนี่อยู่นี่ ฟ็อกซี่อยู่นั้น ชิก้าอยู่นี่ ฆ่าเคดีกว่าฆ่าเคดีกว่า เคไหนเคดูนู่น
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยชิก้าอีกแล้ว ฟ็อกซี่มันมันเจ๋งจังวะ นี่ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่เวอร์ชันดูดยาเว้ย
ดูดม้ามาหรือเปล่า
ฟ็อกซี่เวอร์ชันดูดยา
ดูดม้าต่างหากอย่างเงี้ย
ชิก้าติดบั๊กอ่ะ
เห็นนิ่งอยู่นะ ตอนนี้รู้สึกว่า พอแล้ว
ลบ เอา
เองเราเข้าอาเขตออกแล้วก็แล้วเข้าอาเขตออกอาเขตออกเว้ยแล้วก็
เปิด
ออกออก เฟดดี้เฟดดี้ติดเฟดดี้ติด เฟดดี้ติดอยู่นั่นอ่ะ โอ้โหสี่สี่ โอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูติดบั๊กอ่ะวิ่งได้ไม่มีวันหยุด
อืม ไปดับ
อะไร อุ้ยเฟรดดี้ตกใจหมด
ตัวแล้วเมื่อกี้ตัวแล้วเมื่อกี้ ตัวแล้วเมื่อกี้ยงไหนยงไหนเอ้ย ก็ก็ก็อันนั้นชิก้า อยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห หลังเนี่ยหลังเนี่ย
ไฟอะไรวะนั่นอ่ะ กูโดน
โอ้บอนนี่บอนนี่ บอนนี่ ฟ็อกซี่อ่ะ งั้นเราถามหน่อยว่าจะทำยังไงให้เกมจบ
ไม่มีวันจบ
คือมันจะเล่นอย่างนี้เลยเหรอตลอดเวลาตลอดกาลอ่ะ
เอ็งอยู่ไหนน่ะ
อยู่ที่อาเขตกำลังหลงทาง แต่ว่านะเราคิดว่าเราอยู่โอ้โห
ทั้งหมดอะอยู่ที่กูหมดเลย
มันมาแล้วเมื่อกี้ โอ้โห สีส้มสีส้มไอ้ว่าเราเห็นว่าไอ้เกิดแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้แหละไม่รู้แหละ โอ้ไฟติดสักทีมูชิก้านี่หว่า
ต้องรอแล้ว แต่ประตูใช้ไม่ได้
เออแต่ว่าประตูใช้ไม่ได้
หรือว่านี่จะเป็นการผ่านค่ำคืนที่หนึ่งแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าใหม่
วิ่งได้เรื่อยๆปะ
มูชิก้า มูชิก้าเป็น jump scare เออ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 
สัมภาษณ์นะ เออโปโปโป
เฮ้ยเฮ้ย
Here I come!
เฮ้ย
ตกใจหมด
ก็อาเขตแล้วเขาอาเขตแล้ว
I've got you now!
เฮ้ยเดี๋ยวข้อเสียคือสต็อก
ประตูปิดได้แล้วประตูปิดได้แล้ว ประตูปิดได้แล้ว
เฟดดี้อยู่นี่เฟดดี้อยู่นี่ วันนี้ นะอันนั้นคือชิก้าชิก้าอยู่ที่ห้องอันนี้อยู่ตลอด นั่นไงฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่แบบกูอ่ะ
ฟ็อกซี่อยู่ใกล้ๆมัน ว้าววัดเปิดประตูหน่อย
กูดูฟ็อกซี่อยู่
มาวัดเปิดประตูหน่อย ปิด
มาเร็ว เปิดประตูทักทายหน่อยดิ
มันขยับแล้วมันกระตุกนะเมื่อกี้
Warn you, there'll be no quarter for you.
เสียงเสียงใครอ่ะ เสียงตัวอะไร
เสียงมันนี่แหละ
โอ๊ยโอ๊ยมาดูประตู
เสียงวิ่งหรือเปล่า
มันมันทุบประตูไม่ได้ เกมมีปัญญาได้แค่นี้เหรอฟ็อกซี่ ใช้คิดเลยมันจะสามารถ ฆ่าเราสองคนได้นะฮะ ฟ็อกซี่ นี่มันยังอยู่เว้ย เชื่อแล้วมันทำได้ มันทำได้ มาเตรียมเราเตรียมเข้าไปฝั่ง
กูกูกูอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ยมันก็ทางอื่น
กูอยู่หลังเวทีอ่ะ
กูตกใจเลยเมื่อกี้
กูอยู่ห้องหลังเวทีอ่ะ กูกดอะไรไม่รู้มันมีอะไรให้กูกดไม่รู้
ไฟดับ ไฟดับบอนนี่บอนนี่
อ๋อกูกดเอง
บอนนี่ ตัวอะไรเต็มเลย
กดเมาส์
ทำไมเองนี่ล่ะ
กูอยู่หลังเวที ห้องหลังเวทีอ่ะ
เอง เองระวังกันไปเลย พวกเราจะไปด้วย
Arr, you scurvy landlubber.
มาหลังเวทีดิ
เองมันอยู่กันเต็มเลยเว้ย มันอยู่แบบครบครบทุกคนอ่ะ บอนนี่มาบอนนี่มา
กูรู้มันเปิดมาโอ้โห กูไม่เชื่อ
บอนนี่
เชื่อละ
บอนนี่ บอนนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปห้องควบคุมแล้วไปห้องควบคุมแล้ววัดปิดปิดอ่ะ เองน่าจะโดนควักควักลูกตาเนี่ยเองไม่มีตาแล้วข้างหนึ่ง ดูดิ
ฮะจริงเหรอ
เออเองไม่มีตาแล้วเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ย บอนนี่เอ้ยบอนนี่ นี่ก็ไม่ใช่กล้า ยิงเราเข้าห้องกันนี้ดีกว่า เจอกันได้เฟรดดี้
I've got you now!
Foxy อยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเห็นแล้วเห็นไฟของฟ็อกซี่ โอ้ย โอ้ยมันทุบอะไรมันทุบอะไร
กูเห็นแขนมึงว่ะเพื่อน เห็นแขนมึง
Signs of time
เฮ้ยเห็นแขนเองเหมือนกัน
for you.
มันอยู่ไหนอะตอนนี้
โอ้ยมันเข้ามา
กูกำลังจ้องดูบอล
มันเข้ามาอ้าว
ไม่ได้
ไอ้ปุ่มเลยอะ กดค้างเลย
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันบั๊กอยู่กับพื้นอ่ะ ก่อนรอก่อนรอ
อืม
มาห้องแผงควบคุมอยู่เนี่ย ไม่มีตัวอะไรมาเลยเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยว เองใช่ไหม มา มึงมาห้องแผงควบคุมดิ
ไม่เชื่อ
มึงจะตรวจพบบางอย่างเลย
ว่าได้ออกมาจากแผงควบคุมแล้วเดี๋ยวเราพาไปที่กอนเดเฟดดี้ ประตูนี้เลยประตูนี้เลยเออประตูนั่นแหละ เชี่ย
ก็เหี้ยแล้ว
เออโอเคครับก็ขอ
ติดบั๊กนี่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 
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ผมต้องไปตัดคลิปอีกแล้วก็ใช่ครับ
ไปแล้ว
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ด้วย ไอ้บนนี้ จ้องจ้องตา จ้องตา
Here I come!